ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ mod ของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod รถกันอีกแล้วนะครับ ก็มี mod ใหม่นะครับเพิ่งอัพมานะครับเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นของฝรั่งนะครับ mod นี้ก็มีชื่อว่า HORNET 52 CAR MOD วงเล็บ RDR CAR MOD MODEL CHANGEMENT นะครับ mod นี้ก็ทำให้เรามีโมเดล car ตัวนี้นะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะลง mod นี้ก็ให้ท่านผู้ชมไปดูคลิปของผมกันก่อน ก็คือคลิปนี้นะ ไปติดตั้งให้มันเสร็จก่อนนะครับ เมื่อเราติดตั้งในคลิปนี้ของผมเสร็จแล้วก็มาติดตั้ง mod นี้อีกทีหนึ่งนะครับ กด manual download นะครับผมก็ดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์รูปหนังสือนะครับ เรากดดับเบิลคลิกเปิดมันขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ Red Dead Redemption นะครับ แล้วก็เปิด zip ขึ้นมา แล้วเรามาลากอันนี้นะครับ เอาลงแค่ตัวนี้กันก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วก็ลากมาใส่ได้เลยนะครับ ลากมา เมื่อทำการลากมาเสร็จแล้วให้เราไปที่ LML นะครับ แล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นมา zip เหมือนเดิม zip หรือ WinRAR นี่แหละ แล้วก็มาคลิกตรง car นะครับ คลุมดำไว้แล้วก็ลาก car มานะครับ มันจะขึ้น replace ท่านผู้ชมก็กด replace ไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ mod manager นะครับ mod manager ui แล้วก็รอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรามาที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ มากด refresh หนึ่งทีตรงนี้นะครับ มันค้างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็มานี่ไงมาแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ไปตั้งค่าในฟันเฟืองก็ไปตั้งค่ากันก่อนนะครับ มันก็แค่ให้เราหาไฟล์เกมแค่นั้น เมื่อเราหาไฟล์เกมเสร็จก็กด select folder แล้วก็กด save ตรงนี้ ก็ลงประมาณนี้นะครับ ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่า mod จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมหาพื้นที่ที่เอาไว้เสกรถกันก่อนนะครับ เอาเป็นตรงนี้เลยแล้วกัน ให้เรากด F12 อย่างเดียวนะ ปกติถ้าเป็น mod รถสีแดงที่ผมเคยลงไป มันจะกด F9 F10 F11 แล้วก็ F12 นะครับ แต่ว่า mod นี้กด F12 อย่างเดียวนะ ก็รอมันโหลดนะครับนี่ก็โหลดเร็วมากเลยนะ ก็กด E เพื่อขึ้นได้เลยนะครับ เสียงรถก็จะ โอเคกว่า mod อันเดิมนะครับ เสียงรถดีกว่า เดี๋ยวผมขอลงก่อนนะครับ โอเค บางครั้งถ้าเราอยู่ในรถแล้วกด ESC เสียงมันจะบักนะครับ ก็คือถ้าเราอยู่ในหน้าเมนูเสียงก็ยังบักเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้มันไม่เป็นนะ ก็ดีแล้วนะครับ ถ้าเรากด F อื่นที่ไม่ใช่ F12 ล่ะ F9 ถึง F11 มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ แล้วโหลด object นานจัดไอ้ mod เก่า มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เหมือนรถที่โดนไฟไหม้ <laughs> แต่ว่าล้อสะอาดมากเลย ใครมันยิงปืนแถวนี้วะ สวัสดีครับผม
Okay there? That's a strong-looking horse.
อะไร ของมึงเนี่ย ยิงจัดขับมาหนี ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขับรถแป๊บนึงนะ กด E กด E ถึงแม้จะมีบั๊กหมวกทะลุรถออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันทำโมเดลได้สวยมากเลยนะ คนทำเขาทำโมเดลสวยมาก นี่คือรถในยุค 50 นะครับ 50 60 ถ้า 50 มีตัว S ข้างหลังก็คือ 50 ถึง 60 นะครับ ขับรถไปดูซิใครแม่งยิงปืน หายไปไหนละ ถ้าเรากด W ค้างไปเรื่อยๆ เสียงรถมันก็จะดีขึ้นเองนะครับ ชนแม่งเลย <laughs> เหมือนโอดิโก้เลย มันจะยิงก็เหรอ โดนรถกูเหยียบหน่อยเป็นไง แรงขับเคลื่อนไม่มีเดี๋ยวกูกลับรถก่อนนะ
Go, go.
โอดิสโก้หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ แอบหาพ่องมึง <laughs> เรียบร้อยตาย ไหนๆก็ตายแล้วขอปล้นหน่อยสักก็แล้วกัน ใครวะ ยิงม้าแม่งเลย เจ้าของม้าตายไหม ยิงแม่ง <laughs> คุ้มแล้ววันนี้ 2 ศพ โอดิสโก้หรือเปล่านี่มีผ้าพันคอด้วย น่าจะใช่นะ ปล้นแม่งทุกคน ใครยิงปืนวะ ปล้นของจากม้า ดูที่เราจะได้อะไร ยาบำรุงผม ไม่ค่อยอยากใช้นะครับ ใช้ปุ๊บอาเธอร์จะหัวเถิกทันทีเลย <laughs> ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ แล้วก็ปล้นนะครับ แล้วอีกศพหนึ่งอยู่ไหนวะ โอ้ติด ศพหนึ่งอยู่ข้างๆกันเลย ใครมันยิงกันวะ ขึ้นรถเดี๋ยวไปหาเสียงปืนนั้นกันเถอะนะครับ ไปยิงกันว่าขอแจมด้วยคนสิ ไปยิงกันเลยกัน โอดิสโก้บุกเดี๋ยวผมช่วย ไอ้เหี้ยรถไหลรถไหล
Now get me the hell out of here.
อะไรของมึงล่ะ โอดิสโก้มันมาช่วยเพื่อนมัน อยู่ไหนว่ากูมองไม่เห็นเลยเหี้ยจะตายจะตาย ไม่มีกำบัง
This is your last fight, mister.
ลัดไฟเหี้ยอะไรมึง ยิงแม่ง ตายหมด <laughs>
I'm gonna tell the law all about you.
จะบอกตำรวจเหรอ ยังมีบั๊กออบเจกต์ด้วยนะไอ้รถคันนี้
Bet you'd kill a defenseless man.
ออกมาสิเวน เอาอะไรให้มันดีวะโมโลทอฟแล้วกัน
I ride with Conor Michael.
<laughs> ไม่ต้องมา ไม่เกลียมซะ ไปก็เถอะ เสียงก็ดีมากเลย ให้ผมนึกถึงเกมมาเฟียภาค2นะครับ ก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้ก็สนุกดีนะ ได้เสพบรรยากาศในยุค 5060 ก็รถสไตล์ประมาณนี้แหละ ถ้าเราเล่นในระยะหนึ่งของเกมมาเฟีย2นะครับ มันก็จะเริ่มมีคันที่เราขี่ให้เราเห็นนะครับ ชนแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ศพเราปิววะ ตอนนี้เราเป็นวิญญาณนะครับ วิญญาณอาเธอร์ขับรถอยู่ <laughs> แม่งบักอะไรก็ไม่รู้ ชนแม่ง แต่เสียงยังอยู่ในรถนะ เสียงของอาเธอร์ แต่โมเดลมันปลิวไปอยู่ตรงนู้น ชนโมเดลตัวเองได้ไหม ชนได้ด้วย <laughs> ม้ามึงก็จะมาใกล้อะไรกูล่ะ โอเค ได้ละ ชนอีกได้ไหมวะ ชนล่างตัวเอง ตายด้วย <laughs> ไปขับรถเล่น กำลังฟินเลย รถมันก็เอามากูตายเลย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโหลดเซฟใหม่นะครับ ผมมาลองขับรถให้ดู เลี้ยวเยอะเกินมันก็เป็นแบบนี้แหละครับมันจะยกล้อนะแล้วก็ค่อยๆเลี้ยว รถสวยจัด คลาสสิก ที่นี่มันคุ้นๆมากเหมือนเป็นที่ทำงานของจอห์นนะครับ กูชนไม่เลือกหน้า <laughs> แม่งยิงเลย มีใครก่อไฟตรงนู้นด้วยนะครับ ชนแม่งสัตว์อะไรไม่รู้ พอละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวม็อด รถยุค 60 นะครับ เดี๋ยวผมลืมให้ดูแล้วว่ามันเป็นรถ ที่มีอยู่จริงนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้อมูลแป๊บนึงนะรถมันก็ชื่อว่าฮัตสัน คัมโมดอร์นะครับ น่าจะอ่านประมาณนี้ ก็ถูกสร้างและพัฒนาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1941 ถึง 1942 แล้วก็ นู่นนี่นั่นนะครับ อัปเดตมาเรื่อยๆ จนมาถึงปี 50 นะครับ ปกติมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ หลายรุ่นหลายยี่ห้ออะไรก็ว่าไปนะครับ เราน่าจะรุ่นนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าในม็อดนี้มันเขียนว่า HORNET 52 นะครับ ก็น่าจะเป็นชื่อนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมไม่รู้เรื่องรถยุค 50 นะครับ ก็เก่าเกินไปก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับม็อด รถยุค 50 นะครับ ก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า มีความคิดเห็นยังไงก็มา พูดกันได้นะครับ มาคอมเมนต์กันได้ว่าอยากให้ลงม็อดอะไรก็บอกกันมาได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย see you again.